เจ็ด คำพูดเปลี่ยนชีวิตที่คนสำเร็จใช้ทุกเช้า ปลุกพลังจากข้างใน เช้านี้คุณพูดอะไรกับตัวเองเป็นคำแรก คุณตื่นมาแล้วพูดว่า เหนื่อยอีกแล้ว หรือขออีกห้านาที หรือบางคนอาจจะไม่ได้พูดอะไรเลย แต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกว่าวันนี้คงเหมือนเดิม ไม่มีอะไรดีขึ้น สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่มันคือคำสั่งที่คุณส่งเข้าไปในสมอง และจิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มทำงานตามคำสั่งนั้นทันที คนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลก ตั้งแต่นักธุรกิจระดับโลก นักกีฬา ไปจนถึงนักคิดผู้เปลี่ยนโลก พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือพวกเขารู้วิธีพูดกับตัวเองทุกเช้า เพราะคำพูดในหัวคือตัวตั้งต้นของพลัง ความเชื่อ การกระทำ และผลลัพธ์ ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปฟัง เจ็ด คำพูดที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน ถ้าคุณใช้มันทุกเช้า มันจะค่อยๆ เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนพลัง และเปลี่ยนชีวิตจริงของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ หนึ่ง วันนี้คือวันที่ดีที่สุดในชีวิตฉัน คุณอาจสงสัยว่าแค่พูดแบบนี้มันเปลี่ยนอะไรได้บ้าง แต่การเริ่มต้นวันด้วยพลังงานบวกเช่นนี้ จะเปลี่ยนโฟกัสของสมองคุณ จากการหาข้ออ้าง หาความเหนื่อย ลากสังขาร กลายเป็นการมองหาสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น สมองของคุณจะเริ่มสแกนหาสิ่งที่ดีทั้งวันโดยอัตโนมัติ และเมื่อคุณมองเห็นสิ่งที่ดีมากขึ้น ชีวิตคุณก็จะดีขึ้นจริงๆ สอง ฉันคือคนที่มีคุณค่าและคู่ควรกับความสำเร็จ คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ตัวว่าในใจลึกๆ พวกเขาไม่รู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับความสำเร็จ คำพูดนี้คือการบอกจิตใต้สำนึกว่า ฉันมีค่ามากพอที่จะมีเงินดีๆ ความรักดีๆ สุขภาพดีๆ และชีวิตที่สมบูรณ์ คนที่ประสบความสำเร็จจะไม่แค่ทำเพื่อให้ได้เป้าหมาย แต่พวกเขารู้ว่าตัวเองสมควรได้สิ่งนั้น พูดคำนี้ทุกเช้า คุณจะเริ่มเดินแบบมั่นใจขึ้น คิดแบบคนสำเร็จขึ้น และดึงดูดโอกาสใหม่ๆ เข้ามาหาตัวเอง สาม ฉันควบคุมชีวิตตัวเองได้ นี่คือคำพูดที่ปลดปล่อยพลังในใจได้มหาศาล เพราะหลายคนรู้สึกว่าชีวิตถูกควบคุมโดยคนอื่น ระบบ เศรษฐกิจ หรือโชคชะตา แต่เมื่อคุณพูดว่า ฉันควบคุมชีวิตตัวเองได้ คุณกำลังคืนพลังให้กับตัวเอง คุณอาจควบคุมไม่ได้ทุกสถานการณ์ แต่คุณควบคุมการตอบสนอง ความคิด และท่าทีของคุณได้เสมอ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของพลังชีวิต สี่ ฉันกำลังดีขึ้นในทุกๆด้าน ชีวิตไม่ต้องเปลี่ยนทันที แต่การรู้สึกว่ากำลังดีขึ้น คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คำพูดนี้จะช่วยคุณไม่รู้สึกกดดัน หรือหมดหวัง แต่กลับสร้างแรงผลักเบาๆ ให้คุณกล้าก้าวไปข้างหน้า ทุกครั้งที่คุณพูดว่า ฉันกำลังดีขึ้น คุณกำลังให้ความหวังใหม่ และยืนยันกับตัวเองว่าเรายังไม่จบ เรายังไปต่อได้ ห้า ฉันเปิดรับโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต คุณอาจไม่รู้ว่าบางครั้งคุณพลาดโอกาส เพราะคุณใจปิด คำพูดนี้เหมือนเปิดประตูให้กับพลังงานใหม่ๆ เข้ามา ให้คุณเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆ รอบตัวที่เคยมองข้าม นักธุรกิจหลายคนบอกว่า โอกาสไม่ได้ขาดแคลน แต่คนจำนวนมากไม่เปิดใจรับต่างหาก พูดคำนี้ทุกเช้า แล้วคุณจะเริ่มมองเห็นทางใหม่ๆ และมีพลังมากพอที่จะคว้ามันไว้ หก ฉันขอบคุณชีวิตในแบบที่มันเป็น พลังของการขอบคุณนั้นทรงพลังมาก เมื่อคุณเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกขอบคุณ สมองของคุณจะอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูง มันจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา มากกว่าการเริ่มต้นวันด้วยการบ่น แม้คุณจะยังไม่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าคุณขอบคุณสิ่งเล็กๆ ที่มีตอนนี้ คุณจะดึงดูดสิ่งที่ดียิ่งกว่าเข้ามาในวันต่อๆไป เจ็ด วันนี้ฉันจะทำสิ่งเล็กๆ ที่นำฉันไปสู่ความฝัน หลายคนล้มเลิก เพราะคิดว่าต้องเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ แต่คนสำเร็จรู้ว่าความสำเร็จคือการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน คำพูดนี้คือการย้ำเตือนว่า คุณไม่ต้องทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ แต่คุณต้องก้าวไป ทุกเช้าที่คุณตื่นแล้วพูดว่า วันนี้ฉันจะทำสิ่งเล็กๆ เพื่อความฝัน คุณกำลังเปลี่ยนตัวเองให้เข้าใกล้เป้าหมายโดยไม่รู้ตัว บทสรุป ชีวิตที่ดีเริ่มจากคำพูดดีๆ กับตัวเอง เจ็ดคำพูดนี้คือเครื่องมือง่ายๆ ที่พาคุณปลุกพลัง เปลี่ยนความคิด และสร้างผลลัพธ์ใหม่ได้ เช้าไหนที่คุณลืมพูดกับตัวเอง ก็คือเช้าที่คุณปล่อยให้พลังของคุณกระจัดกระจาย เช้าไหนที่คุณตั้งใจพูดด้วยพลัง นั่นแหละคือเช้าที่ชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยน ลองเลือกสักหนึ่งหรือสองคำพูดที่คุณรู้สึกตรงกับใจ แล้วใช้มันทุกเช้า ไม่กี่สัปดาห์จากนี้ คุณอาจหันกลับมามองตัวเองแล้วไม่เชื่อเลยว่า นี่คือตัวฉันคนใหม่